สวัสดีครับทีเด็ดบอลดังวันนี้จะพามาพบกับบทวิเคราะห์ศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกระหว่างเรอัลมาดริดพบกับเชลซี ราคาต่อรองเปิดมาที่เรอัลมาดริดต่อเสมอควบครึ่งครับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเกมในรอบ 4 ทีมสุดท้ายนัดแรกเรอัลมาดริดเตรียมเปิดสนามเอสตาดิโออัลฟอนโซดิสเตฟานโนต้อนรับการมาเยือนของทีมเชลซี โดยเจ้าบ้านเรอัลมาดริดภายใต้การนำทีมของซินดีซีดาน ความพร้อมในเกมนี้เนี่ยจะไม่มีลูคาสบาสเกสที่ยังเจ็บนะครับ ส่วนเฟเดริโกบาเบเด้ก็ยังต้องรักษาตัวจากอาการติดโควิด -19 และคนที่เหลือเนี่ยก็ยังต้องรอประเมินอาการนะครับไม่ว่าจะเป็นซาเกโอ รามอส เฟรองแมนดี้หรือแม้แต่โทนี่โครสส่วนในรายของเอเดนอาซาก็มีโอกาสน้อยที่จะได้ลงสนามเจอทีมเก่าของตัวเองนะครับเพราะเพิ่งสลัดอาการบาดเจ็บกลับมาได้ ส่วนทางฝั่งเชลซีภายใต้การนำทีมของโทมัสทูเคิลขาดนักเตะไปเพียงแค่รายเดียวเท่านั้นนะครับที่ตกสำรวจไปจากอาการบาดเจ็บ แต่ก็ไม่ได้กระทบอะไรมากนะครับเพราะขุมกำลังที่เหลือนั้นก็ยังพร้อมลุยอยู่ ดูแล้วเกมนี้ฟอร์มโดยรวมของทั้งคู่นั้นไม่ได้ต่างอะไรกันมากเท่าไหร่นักนะครับในช่วงที่ผ่านมาซึ่งก็ลงตัวมาด้วยกัน แต่เกมนี้ในรอบตัดเชือกแบบนี้ทางราชันชุดขาวก็ทำได้ดีเสมอมาอยู่แล้วนะครับประกอบกับได้เล่นในถิ่นด้วยยังไงเกมนี้ก็น่าจะมีลุ้นจัดไปได้ก่อนแน่นอน ทีเด็ดฟันธงวันนี้ต่อไปเลยเรอัลมาดริดสกอร์ดิคาดเรอัลมาดริดเปิดบ้านตบเชลซี 1-0
และถ้าคุณคิดแบบเราก็จัดไป แต่ถ้าคุณคิดว่าไม่ใช่ก็แทงสวนไปเลย และถ้าคุณชอบคลิปทีเด็ดแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้เราด้วย จัดไปเลยจ้าแล้วจะไม่เสียใจอย่างแน่นอน